มีขา
ค่ะ
ไปแต่งงานด้วยกันไหม
ไปงานแต่งป้านกค่ะ
แม่เป็นเป็นเจ้าชาย
iPad หล่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรอ่ะ
นะ
ได้ยิบบียิบขึ้นมาเลยเดี๋ยว
อยู่ตั้งบนนี้เด็ดเดียว
แม่ขา
โอ้ตรงนี้มันตั้งไม่ได้
แม่เป็นเจ้าชายยูเป็นเจ้าหญิงแม่ไปแต่งงาน
แต่งงานกับใครลูก
แต่งงานกับยูไง
เดี๋ยวพี่เมย์แต่งงานกับยุก่อน แม่ขอทำคลิปก่อน
พี่ไม่แต่งงาน
ค่ะ
พี่ไม่แต่งงานแล้ว
ค่ะ สวมแหวนให้พี่ไหมคะ
ไหนฉันต้องอยากได้ไล่อ่ะบี
แต่งงานกันนะคะ
บีดูไหม
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เบียวขึ้นมาแล้วนี่ แล้วมันหายไปได้ไง ถามชมพู่ดูสิ
ชมพู่เห็นในแชทไหมคะ
ไอแพดไม่กิน
เดี๋ยวมันแต่มันยิบ
ไอบี้วะ
คุณบีค่ะ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณบีไม่ยกผ้าจ้า
ไอ้เก่งบีจินทางหมดเจโน
แม่ขอ
จ้า
เด็กเสื้อลูก
แม่ขอบอกว่าจีน้ำไหม
แป๊บนึงแม่ลงคลิปให้พี่ๆก่อนแล้วก็ระบายได้ เดี๋ยวพี่ๆอยากเห็นคลิปเปิดบ้านแล้ว
ไม่เอา
ต้องรอค่ะไปเล่นกับพี่เมย์ก่อน ถ้าดื้อแม่จะไม่ให้เล่น
อยู่ๆมาเลือกเสื้อผ้ากันค่ะ
อยู่ จะไปหาป้าป้าไม่ใช่เหรอคะ
ไปเลือกเสื้อผ้ากันค่ะ
ขายอายุขอขออาแพบอกบอกก็ได้
ไปอาบน้ำให้เสร็จแล้วก็ให้เล่นค่ะ
ไม่เอา
ถ้าไม่อาบน้ำไม่ได้เล่น
ไม่เห็นต้องร้องเลยค่ะอยู่
ไม่เป็นไร ทำไมคะอินฟลูเอนเซอร์ จะมาเอาอะไรกึ๊บ เอามือออกก่อน ขอโทษคุณแม่
ขอโทษค่ะ
อยากเล่นไหมคะ อาบน้ำเสร็จแล้วมาเอาได้เลยค่ะ อาบแป๊บเดียวไม่ต้องสระผม <coughs> ถ้าไม่อาบน้ำไม่เล่นค่ะ
วันนี้เรายังไม่ได้ไปเล่นกันเลยนะคะอยู่
ร้องไห้ได้เลย แม่ไม่ว่า
วันนี้เรายังไม่ได้ไปเล่นห้องน้องเลย
อินฟลูเอนเซอร์ร้องไห้แล้ว เราต้องมี เราต้องมีเหตุผลกันก็คือ ถ้ายุอยากได้อะไรยุก็แค่ต้องทำตามที่แม่บอก ยุไม่เอาแม่ก็ไม่เอา แต่ถ้ายุอาบน้ำเสร็จปุ๊บไม่ต้องสระผม อาบแป๊บเดียว ก็มาเอาได้เลย
เราลองไปคุยกับกระจกวิเศษไหมคะ
ไม่เอา
ยังไม่ได้ถามเลยว่าใครสวย แต่ว่าตอนนี้นะถ้าอยู่ๆไปดูกระจกวิเศษ กระจกวิเศษจะต้องร้องไห้เหมือนอยู่ๆเลย
ไม่อยากอาบน้ำ
ไม่อยากล้างหน้า
ก็ไม่ต้องล้างหน้าแค่อาบที่ตัวค่ะ
ไม่เอา
อ่างมันน้ำร้อนแล้วนะ เอาไหม
ไม่เอา
ห้องอยู่ยูมีอ่างที่เป็นฝักบัวที่เป็นรดน้ำต้นไม้ได้ถูกไหมคะ
มีดอกไม้ด้วยค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
โอเค งั้นไม่เอาก็ไม่ต้องร้องค่ะ
แต่พี่อยากไปหาชินชู ไม่เลยนะอยู่อยู่รอพี่เมย์แป๊บนึงนะ
ยูตัดสินใจได้เลยแม่ไม่ว่าอะไร It's okay
อยากดู
อาบน้ำเสร็จมาเอาได้เลยแม่ ถ้ายูอาบน้ำเสร็จแม่จะบอกว่าเอาไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ถ้ายูไม่เอาแม่ก็ไม่เอา
อย่าเพื่อเสียบ้านของหนู
อาบน้ำเสร็จมาเอาค่ะ
ไม่เอา
งั้นก็ไม่เอาเหมือนกัน ยังไม่เอาแบบนี้นะคะ ยูยูยูถ้าเสียใจแม่จะเปิดตาแดงนะ เปิดเลยไหม ตาแดง
พี่เมย์ขอเช็ดน้ำตาหน่อยนะคะ
ไม่อยากเสีย
อ๋อไม่
ไม่อยากเปิด
ไม่เปิดก็ต้องขอโทษแม่ก่อน
ไม่เปิดโอ้ย
โอเค ตีแม่อีกไหม
อยู่อยู่คะอยู่อยู่ตีผู้ใหญ่ไม่ดีนะคะ ไปไหนคะ
เข้าไม่ได้เหรอคะ เอาพี่เมย์ดึงให้น้องหน่อยเอาน้องไปห้องน้ำแล้วเก่ง เย้
อ๋อทำไมคะ ทำไมอย่างนั้น
เข้าห้องน้ำแล้ว อุ้ยเก่งจังเลยเข้าห้องน้ำแล้วอะ
อยู่ดูกระจกมานี้สิคะ โอเคค่ะมามีเลือกเสื้อให้ มามีค่ะทำไมคะ มามีค่ะยูยูจะไปอาบห้องยูยูแล้ว
ได้เลยค่ะดีเลย
ยูยูน่ารักมากเลยค่ะมามีแต่ว่าไม่ต้องสระผมนะคะ ใช่ไหมคะหรือว่าสระผมดี
เก่งจังเลยลูก
เดี๋ยวคนสวยพี่เมย์จะไปบอกกระจกวิเศษด้วยค่ะ ว่ายูยูจะอาบน้ำห้อง
ลูกเก่งจังเลย
แล้วก็จะให้กระจกเลือกเสื้อให้ยูยูดีกว่า เมื่อคืนนี้ก็กระจกอยากให้ยูยูใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อเป็นพระจันทร์
วันนี้น้องงอแงจัง โอ๊ย
ยังไม่ยังไม่
ธรรมดามากค่ะ
ไม่เป็นไร
แบบนี้ไม่เรียกงอแงค่ะ แบบนี้เรียกว่า ดื้อ <laughs> ไม่เกี่ยวกับวันนี้วันไหนค่ะ เด็กก็จะมีอารมณ์นี้แหละค่ะ บางวันก็อาบแบบตั้งใจเต็มใจ บางวันก็จะงอแงเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่พ่อแม่ ต้อง
แล้วก็มามีก็บอกว่า
ใจแข็งแล้วก็เอาให้อยู่
หมามีตั้งสติป๊าป๊าพักผ่อนอยู่
แค่นั้น ปกติของเด็กค่ะ ถ้าถ้าใครเคยมีลูกทุกคนจะเข้าใจว่าการที่เด็กร้องไห้จะเอานั่นเอานี่มันเป็นเบสิกมาก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าไปทำธุระ
ลงทางไหนคะกำลังโหลดอยู่ค่ะ
ไม่ อยากไม่อยากบอกมา
อาบน้ำก่อนแล้วให้ไปค่ะ
ไม่อยากมา
ป๊าป๊านอนหลับยุลงไปยุก็เสียงดังไม่ได้
ใช่ค่ะ
ป๊านอนอยู่แบบนี้
อยากอยากอยาก อยากไปอาบอยากไปอาบข้างล่าง
ข้างล่างไม่มีค่ะ ห้องน้ำอยู่ๆอ่ะมีของเล่นด้วย
ไม่เอาไม่เอามันไม่กับป๊าป๊า
ถ้าอาบห้องมามีกับป๊าป๊าก็ห้องนี้ได้เลย
ไม่ใช่ห้องนั้นน่ะ
อาบห้องไหนคะ
เอาห้องนั้นน่ะ
ห้องยูจินใช่ไหมคะ
อ่าห้องยูยูใช่ไหมคะ
ที่มีอ่างใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาห้องเราสาม
เนี่ยชั้นสาม
ห้องป๊าป๊า
ห้องเกมเหรอคะ แต่ป๊าป๊านอนอยู่ชั้นหนึ่งนะ
ไม่เอา
อ๋อยูจะอาบชั้นไหนล่ะลูก
ยูยูอ่างห้องยูยูมีอ่างสองอ่างเลยนะคะ
เอาชั้นหนึ่ง ไม่ เอาอยากอาบชั้นหนึ่ง
แม่ว่ายูตั้งสติและยูหยุดร้องไห้ก่อน แม่ไม่อยากคุยกับคนร้องไห้
อยากให้มาแม่ไปแต่งบนหนู
ก็เนี่ยเราไปงานแต่งป้านกกันแต่ยู
ไม่เอาอยากใส่ชุดนี้
อยากไปคืนนี้ ก็อาบน้ำให้เสร็จค่ะจะได้เดินทาง
ไม่เอาอยากใส่ชุดนี้
ยู ยูไม่สามารถที่จะไม่อาบน้ำนอนได้ ไม่อาบน้ำนอนจะเกิดอะไรขึ้นคะ ตัวเหม็น ฟันผุ คัน มีแมลงมากัด เพราะมดกับแมลงชอบกัดคนไม่อาบน้ำ เพราะว่าเขาชอบ
ไม่เอาแม่
มันก็แล้วแต่หนูแม่ได้หมดเลย
ไม่ อยากไป อยากดูข้างนอก
ยูอยากอยู่ไหนนะ
อยากดูข้างนอก
ข้างนอกไหน
ข้างนอกนี้
อ่ะแม่ขอถามเหตุผลทำไมลูกถึงไม่อยากอาบน้ำคะ ขอถามจากใจเลย
มัน มันเย็น
น้ำมีน้ำร้อนค่ะ
น้ำมีน้ำอุ่น
ไม่อยากห้องอยู่
อาบห้องอยู่พี่เมย์พาไปค่ะ
ไปด้วยกันค่ะ
ให้มันมีไปด้วย
ได้ค่ะแม่ไปด้วย แต่ถ้าแม่ไปด้วยแม่จะให้สระผมให้ทุกอย่างเลยนะ แต่ถ้าไปอาบกับพี่เมย์วันนี้ไม่ต้องสระผมเอาแบบไหนดี
แม่ไม่ต้องล้างหน้า
ยูยู
ยูค่ะ ถ้าไม่ล้างหน้านอนมันจะเป็นสิว เนี่ยเดี๋ยวแม่ก็ต้องล้าง
ไม่เอาไม่เอา
งั้นล้างแค่ตัวก่อนหน้าไม่ต้องล้างไป
อยากมาห้องอยู่อ่ะ
ล้างแค่ตัวก่อนนะคะ ใครถามอะไรอีก หนูขอเป็นลูกพี่เจน <laughs> เป็นผู้ติดตามกันดีที่สุดแล้วค่ะ